คม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็วันเสาร์ ก็เพิ่งกลับมาจาก อินเดียเมื่อวาน มาถึงตอน เย็น สามโมงเย็นได้ เดินทางมาช่วงกลางคืน สี่ห้า ชั่วโมง ไปครั้งนี้ก็ ไปทำงานเผยแผ่ทำงาน อะไรหลายๆอย่างนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเผยแผ่ เป็นการที่ให้ ชาวพุทธ นะได้หลายประเทศนะ มาร่วม งานกัน ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของอินเดียเอง พระผู้ใหญ่มาหลายรูป ในอินเดีย ทั้งประเทศ กัมพูชาศรีลังกา มาเลเซีย ว่าตัวแทนจากไทยของเรา มีแต่พระผู้ใหญ่ที่ท่านมาร่วมงาน เป็นการ เอาหน่อต้นโพ จากอนุปุระประเทศนะประเทศศรีลังกามา ซึ่งเป็นต้นโพที่ สืบ หน่อมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในต้นในยุคแรกๆนะ แต่พระเจ้าอโศกนั้นได้ ส่งสมณทูตไป เผยแผ่ยังดินแดนต่างๆโดยเฉพาะ ในสาย ของ เมือง ประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน ของพระมหินเถระ พระนางสังฆมิตตา ซึ่งเป็นพระโอรสกับพระธิดาของพระเจ้าอโศก มาบวชแล้วก็ไปเผยแผ่ ในดินแดนฝั่งโน้นนะ สมัยก่อนก็จะมีการ ให้ ส่งสมณทูตนะไปเผยแผ่ อย่างสุวรรณภูมิของเราเนี่ยก็เป็นสายที่แปด แถวไทยพม่า แถวลาวแถวนี้นะเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิ สายที่เก้าก็ที่ศรีลังกานะ ดังนั้นเนี่ยต้นโพที่นั่นก็อายุ สองพัน กว่าปี และต้นโพที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็เป็นเจเนเรชันที่สี่นะ อายุ สองสามร้อย กว่าปีเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นต้นโพที่อายุยืนต้นหนึ่ง เราจะได้มีการสำรวจนะ แต่อีกต้นหนึ่งที่อายุยืนพอๆกันก็นั่นแหละที่ อานันทโพธิ ที่วัดเชตวัน นั่นอีกต้นหนึ่งที่อายุยืน นั่นการไปครั้งนี้จึง เป็นเหมือนกับว่าไป ปลูก หน่อโพ เป็นการนำเอาพุทธศาสนานั้นกลับมา ที่ เมืองอินเดีย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์ แทนการเติบโต หน่อโพคล้ายๆกับ หน่อของชาวพุทธนั่นแหละ นะที่จะว่าจะได้หวนคืนกลับไปที่อินเดียแห่งนั้น หลังจากที่พุทธศาสนานั้นสูญหายไป หลายร้อยปี จนช่วง หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ท่านดอกเตอร์เบดกาได้ พาผู้คนได้หันมานับถือพระพุทธศาสนา จากช่วงแรกนั้น ประมาณ ห้าแสน คน จนทุกวันนี้ ในรัฐมหาราชตะแถวแถบนั้นนะก็มีเป็นเกือบ สิบ ล้านคนละ เพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ เมืองที่ใหญ่สามแสนกว่าตารางกิโลเมตรนึง ทำให้ ผู้คนนั้น ตื่นตัวมาก โดยมีคนไปร่วมงานตั้ง เรือนแสนคน คนมืดฟ้ามัวดินไป นั้น ศรัทธาเนี่ยมีเยอะคนแถวโน้น แตกต่างกันกับ คน แถวแถบสุวรรณภูมิเรา แถวสุวรรณภูมิเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ สุวรรณะก็ ทองคำนะเป็นดินแดนทองคำ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ นั้นไปดูคนแถวโน้นนี่ก็จะ ขาดแคลน ขาดแคลนปัจจัยภายในนะ ปัจจัยภายนอกนี่ก็ล้นเหลืออยู่ แล้วก็ทำมาหากินได้ ตามความ สามารถนะตาม บ้านเมืองเขานะ เป็นเมืองเศรษฐกิจนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาขาดแคลนก็คือ ภายใน โดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ารู้สึกว่าจะมีน้อย แต่ละเมืองแต่ละรัฐนี่ก็มีอยู่ไม่กี่รูปนะ ที่เมืองนาสิกนั้นก็ มีแทบไม่ถึงสิบรูปด้วยซ้ำไป ในประชากรเขาเป็นล้านคนเนี่ย แม้ว่าจะ การทำงานมันจะแฝงด้วยหลายอย่าง มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่อง บทบาทเหล่านี้เข้ามา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีทุกที่นะ เรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกแซงมาห้อยโหนกระแสต่างๆ แต่ว่าเราก็ ทำหน้าที่ของเราไป ในการที่ไปประชุมครั้งนี้นะ ไปเผยแผ่ครั้งนี้ ก็มีโอกาสได้ ร่วมประชุมสัมมนา หลังจากที่ จัดงานเสร็จ ยี่สิบสี่จัดงานเสร็จ ยี่สิบห้าก็มีโอกาสได้สัมมนากัน พระสงฆ์หลายๆประเทศเนี่ยมานั่ง คุยกันถึงเรื่อง ของว่าเราจะช่วยกันเผยแผ่ พระพุทธศาสนานี้ได้ยังไง ปัญหาหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือปัญหาเรื่อง การขาดบุคลากรทางพระพุทธศาสนา คือเราไม่มีพระเณร ที่มีความรู้ความสามารถ ในการ ช่วยกันเผยแผ่ รักษาพุทธศาสนาเอาไว้ได้นะ นั้นสิ่งที่ต้องมีก็คือ บุคลากร และก็การฝึกฝน ตัวเองให้มันดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักของปริยัติเรื่องการศึกษาเรียนรู้ ว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนอะไรเอาไว้ เราจะเห็นว่าทางคณะสงฆ์ไทยเราก็มีการ ผลักดันในเรื่องนี้ มีการจัดสอบนักธรรม ชั้นตรีโทเอกต่างๆเพื่อเป็นการวัด ความรู้ อย่างน้อยมันก็เป็นการได้อ่าน ได้ฟัง ผ่านหูผ่านตาขึ้นมา เกิดเป็นการเรียนรู้ทางด้านปริยัติขึ้นมา งั้นถ้าเราไม่สนใจอ่านไม่สนใจฟัง เรื่องของหลักปริยัติ ก็จะทำให้ เราทำไปอย่างไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง มีนานาวินิจฉัยมี นานาจิตตังที่มัน ที่เราเห็นในสังคมในปัจจุบันเรา เรื่องต่างๆเรื่อง พระโกนคิ้วไม่โกนคิ้ว นะเรื่อง การห่มคลุมจีวร นะห่มคลุมไหล่แล้วห่มลดไหล่อย่างนี้ เรื่องแค่นี้บางทีก็เอามาเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมกันนะ อย่างเช่นในพม่าอย่างนี้มีการทะเลาะมีการ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ห่มลดไหล่หรือห่มคลุมไหล่ ซึ่ง ในไทยเราเองก็เหมือนกัน อย่างห่มลูกบวบอย่างเนี้ยนะก็มีแค่คณะสงฆ์ไทยนะที่เขาห่มกัน นะประเทศอื่นที่ไปร่วมประชุมกันเขาก็ไม่ได้ห่มกันอย่างนี้ นะแม้กระทั่งห่มที่ไทยก็ยังมีห่มบวบห่มมังกรอีกนะ แต่ธรรมยุทธ์ก็บิดปีกด้านหนึ่งถ้าเป็นมหานิกายก็บิดบวบปีกด้านหนึ่งอย่างนี้ ไม่เหมือนกัน มหานิกายก็จะหมุนบิดเข้าธรรมยุทธ์ก็จะหมุนบิดลูกบวบออก เวลาสลัดไป อันนี้ก็เป็นนานาวินิจฉัยนานาจิตตังที่ มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีการประชุมไม่มีการเรียนรู้พูดคุยกันมันก็จะทำให้เกิดความแตกแยกกัน เกิดเป็นทิฏฐิเป็นลัทธิต่างๆมากมาย ผุดขึ้นมาใหม่เหมือนดอกเห็ด ดังที่เราจะเห็นกันอยู่อย่างเกลื่อนกล่นในสังคมในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสังคมพุทธที่ประเทศไหนก็ตาม ที่พม่าที่ กัมพูชากัมพูชาก็ยังมีนิกายนะมีเถรวาทมีธรรมยุทธ์อีกนะ ศรีลังกาก็เหมือนกันมี บาลีวงศ์มีสยามวงศ์ ต่างๆอีกนะ ก็แตกต่างกันไปอีก เหมือนกันกับไทยเรานี่แหละก็ยังมีธรรมยุติกนิกายมหานิกายด้วย นั่นเป็นข้อปฏิบัติยิบย่อยที่มัน แตกแยกออกไป อันนั้นดูตามเนื้อความแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างกัน ดูเนื้อตามหลักของวินัยเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าหลักของการปฏิบัติเราของทิฏฐิของแต่ละครูบาอาจารย์นี่แหละ ที่ทำให้เกิดความ เพิ่มเติมขึ้นมา พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนว่าเป็น สัทธรรมปฏิรูป เหมือนกับว่ากอง ที่ว่ามันแตกมันร้าว เขาก็เอาไม้เข้าไปซ่อมใหม่ ไม้เขาเข้าไปตีสลัก ตีเสริม ลิ่มเสริมขึ้นมา พอผ่านนานไปนานไปนี่ก็ซ่อมบ่อยๆ ก็ตีไม้เสริมบ่อยๆ ซ่อมไปซ่อมมามันก็ไม่เหลือกลองลูกเดิม ก็เป็นกลองลูกใหม่ แต่ว่าก็ตีเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าก็ไม่ใช่กลองลูกเดิม นั้น สัทธรรมปฏิรูปก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ มีการหยิบยก มีการเสริม มีการเข้ามา แก้ไขต่างๆ เพิ่มบ้างลดบ้างอย่างนี้ นี่เราจะเห็น ดังนั้นสังคมเถรวาทนะ การถือ เทวาทะของพระเถระของเรานะ ถือสิกขาบท สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ได้มีการเพิ่มลด เวลาที่สังคมคนอินเดียเขา เห็นพระมาจากแถวแถบนี้นี่เขาจะรู้สึกว่า มีความ ดีใจมากนะ เวลาเห็นพระเขาดีใจมาก แม้ว่าในการครั้งนี้องค์ทาไลลามะไม่ได้เสด็จ แต่ก็คนก็ยังเนืองแน่นอยู่มากนะ อีก แต่ว่าที่สำคัญแล้วก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่า มีเรื่องการเมืองเข้ามาด้วย ทำให้พระเราไม่มีโอกาสที่จะได้พูด ไม่มีโอกาสที่จะได้ พบปะญาติโยม เทศนาธรรมหรือว่าแม้กระทั่งสวดมนต์ให้ศีลห้านะ ยังไม่มีโอกาส เพราะว่าถูกการเมืองแทรกแซง แต่ก็ไม่สำคัญนะ ในสมณานันจะทัศนังการได้เห็นสมณะนะเป็นอุดมมงคล อย่างนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นแก่เขาอะนะ อย่างนั้นก็ได้เห็น ในการสอนนี่แหละ บางทีการสอนเราไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก นะแค่ว่าเรา สงบให้เขาเห็น เย็นให้เขาได้สัมผัสนะมันก็เป็นบุญนะ เขาได้เห็นก็เป็นบุญตาได้สนทนาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์อุปถาก ก็เป็นบุญกายบุญใจเขา ซึ่งก็เชื่อว่ามันก็จะไปกระตุ้นต่อม เตือนให้ เขาได้เกิดความ ตื่นรู้ตระหนักรู้ขึ้นมา อยู่หน้าผู้คนเป็นแสนๆเนี่ย มองหน้าลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะดำเมื่อมันดอกเห็ดนะ ต่างคนต่างก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะเข้ามา แม้ว่าแดดจะร้อนจะแออัดยัดเยียด ก็ไม่ได้บ่น เดินหลงเข้าไปในหมู่กลุ่มชนนั้น ก็จะเห็นแต่รอย ไหลไปนะ คนนี่ไหลไปเหมือนน้ำเลย แต่ว่ามันเปี่ยมล้นไปด้วยรอยยิ้ม ท่ามกลางแสงแดด มันมีความเย็นของร่มธรรม มีความ เบิกบาน มีความปีติ ที่เขาได้ตั้งจิตตั้งใจได้มาร่วมงาน ในนี้นี่จึง เห็นว่าเรื่องของ หลักการปฏิบัตินี่ในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์ก็ดี เป็นชาวพุทธก็ตามนี่เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ อันไหนที่ไม่รู้ ก็ต้องให้ให้มันรู้ขึ้นมา จะบอกว่าไม่รู้แล้วก็ทำลงไป อันนี้ก็ยิ่งเกิดผลเสียหายมากกว่า ที่รู้แล้วลงมือทำลงไปอีก ดังนั้นสิ่งที่มันจะเป็นหัวใจสำคัญของ พระพุทธศาสนาก็คือเรื่องของการ เรียนรู้ หลักปริยัตินี่แหละ เราอย่าได้เบื่อหน่ายในการอ่านในการฟัง ยิ่งที่ต้องเป็นผู้ศึกษาใหม่อยู่แล้วเนี่ย ในส่วนของนวกภูมิเนี่ย ท่านก็ให้เราไว้ห้าปีนะ เราเรียนมหาลัยกันเราเรียน สามสี่ ปีใช่ไหมล่ะ เรียนมัธยมต้นมัธยมปลาย เรียนป.โท เรียนปริญญาเอกต่างๆ มันก็มีพีเรียด มีเวลาของมัน เหมือนกันในการศึกษาธรรมวินัยนี่ก็อย่างน้อยก็ สี่ห้า ปี ศึกษาข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ ลงมือฝึกฝนตัวเองไปด้วย เป็นการ ศึกษาภายนอกแล้วก็ศึกษาภายใน ศึกษาภายนอกนั้นเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เราเรียกว่าปรโตโคสะ นะเป็นเสียงภายนอก ไม่ว่าจากการฟังจาก ผู้รู้ทั้งหลาย การอ่านใน พระไตรปิฎก ในหลักสูตรหลักหลักสูตรนักธรรมอะไรก็ตาม อันนั้นเป็นปรโตโคสะ เป็นการศึกษาภายนอก และขณะเดียวกันก็ควบคู่กันก็คือ โยนิโสมนสิการ เป็นการศึกษาภายใน ศึกษาภายในกายในใจของเรา สังเกตตรวจสอบเรียนรู้ต่างๆ อะไรที่มัน งดงามขึ้นในใจเรา อะไรที่มันไม่เป็นเครื่องติดตึง อะไรที่มันไม่เป็นเครื่องหนัก ในใจเรา เราก็ต้องรู้จักวิธีการวางให้ลงปรงให้เป็นเย็นให้ได้ เราต้องรู้จักวิธีการที่จะรักษาใจเรา อันนี้เขาเรียกว่าหลักของการปฏิบัติ เรียกว่าเรียกของหลักปริปฏิ ปฏิปตินะ ปริยัติอย่างหนึ่ง ปริยัตินั้นก็เป็นปรโตโฆสะ เป็นเสียงของภายนอก ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็เป็นโยนิโสมนสิการ เป็นการน้อมธรรมเข้ามาภายใน แล้วก็ให้มันได้ถึงผลก็คือปฏิเวทธรรม ก็คือเรื่องของผลจากการปฏิบัติ ที่ว่ามันจะเป็นเครื่องการันตีใจเราให้มันร่มเย็นได้ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ จะเป็นแขกไทยจีนฝรั่งพม่า ศรีลังกาเวียดนามลาวต่างๆ ก็เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราอยู่ในร่มธรรมเดียวกันก็คือเรื่องของหลักปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย มันก็จะเป็นการเผยแผ่ ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศเขตไหน อยู่ใน บ้าน หรือว่าอยู่ในป่า มันก็เหมือนกัน เราอย่าไปแยกป่าแยกบ้าน แยกว่าตรงนี้สงบตรงนี้วุ่นวาย ความสงบความวุ่นวายไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่ว่าอยู่ที่ใจของเรา ใจเราร่มเย็นมันก็อยู่ไหนมันก็เย็น ถ้าใจเราร้อนรุ่ม อยู่ไหนมันก็เร่าร้อน มันอยู่ที่การรักษาใจเรา ฉะนั้นแล้วในการ กระทำหน้าที่ของตนนี่ก็เพื่อประโยชน์ในส่วนนี้ หิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุข ประโยชน์ก็คือประโยชน์แก่ตนแล้วก็ประโยชน์แก่คนอื่น ความสุขก็คือผลที่มันเกิดจากประโยชน์ที่เราได้บำเพ็ญดีแล้ว อันนี้แหละมันจะจะกลายเป็นหลัก ของพระพุทธศาสนาที่เราช่วยกันจรรโรง ขึ้นมาได้ นะขอให้พวกเรานั้นได้ทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ก็ฝากพวกเราไว้นะ